สวัสดีครับอ้ายรันพันเมืองนะครับมาพร้อมกับสาระดีๆเพื่อพี่น้องคนไทยทั่วประเทศเช่นเคยนะครับ ล่าสุดในตอนนี้นะครับใครที่กู้ยืมเงินกยศ.มีข่าวมาแจ้งให้ฟังนะครับในตอนนี้ทางกยศ.หรือว่าทางกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษานะครับมอบของขวัญปีใหม่สู้ภัยโควิดซึ่งก็มีการขยายระยะเวลามาตรการลดหย่อนหนี้ให้แก่ผู้กู้ยืมโดยที่ลดดอกเบี้ยเงินกู้ยืมนะครับเหลือ 0.01 ต่อปีลดเงินต้น 5% ลดเบี้ยปรับ 80-100% ลดอัตราการคิดเบี้ยปรับเหลือ 0.5% ต่อปีซึ่งจากเดิมแล้วก็จะสิ้นสุดวันที่ 31 ธันวาคม 2564 เป็นสิ้นสุดวันที่ 30 มิถุนายน 2565 ทางด้านผู้จัดการกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษานะครับหรือว่าทางกยศ.นายชัยรงค์ กัจจปานันท์ได้มีการเปิดเผยกับเรื่องนี้ว่าขณะนี้ทางกองทุนได้มีการจัดเตรียมของขวัญปีใหม่ 2565 ก็ให้กับผู้กู้ยืมเงินกองทุนโดยคณะกรรมการกองทุนได้มีมติเห็นชอบขยายระยะเวลามาตรการลดหย่อนเกี่ยวกับหนี้นะครับเพื่อเป็นการช่วยเหลือและก็ให้โอกาสผู้กู้ยืมเงินที่ได้รับผลกระทบทางเศรษฐกิจจากสถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือว่าโควิด -19 จากเดิมสิ้นสุดวันที่ 31 ธันวาคม 2564 เป็นสิ้นสุดวันที่ 30 มิถุนายน 2565 ดังนี้นะครับ 1. มีการลดดอกเบี้ยเงินกู้ยืมจากเดิม 1% ต่อปีเป็น 0.01% ต่อปีสำหรับผู้ที่กู้ยืมเงินที่อยู่ระหว่างการชำระเงินคืนทางกองทุนและไม่เคยเป็นผู้ผิดนัดชำระหนี้ 2. ลดเงินต้น 5% สำหรับผู้ที่กู้ยืมเงินที่ไม่เคยเป็นผู้ผิดนัดชำระหนี้และต้องการปิดบัญชีในคราวเดียว ข้อที่ 3 ลดเบี้ยปรับ 100% สำหรับผู้ที่กู้ยืมเงินทุกกลุ่มที่ชำระหนี้ปิดบัญชีดังนี้นะครับ 3.1 ผู้กู้ยืมเงินที่ยังไม่ถูกดำเนินคดีสามารถชำระได้ทางธนาคารกรุงไทยและก็ทางธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยทุกสาขา 3.2 นะครับผู้กู้ยืมเงินที่ถูกดำเนินคดีแล้วต้องมีการลงทะเบียนแล้วก็ขอรับสิทธิ์รวมถึงนัดหมายวันที่จะประสงค์จะชำระหนี้ปิดบัญชีได้ที่ทางเว็บไซต์ของกยศ.ที่ www.studentloan.or.th นะครับโดยที่ผู้กู้ยืมเงินต้องชำระหนี้ค่าทนายความและก็ค่าฤชาธรรมเนียมศาลให้เสร็จสิ้นก่อนปิดบัญชี 4. ลดเบี้ยปรับ 80% สำหรับผู้ที่กู้ยืมเงินที่ยังไม่ถูกดำเนินคดีนะครับที่ชำระหนี้ค้างทั้งหมดให้มีสถานะปกติหรือว่าไม่ค้างชำระนะครับข้อที่ 5 ลดอัตราการคิดเบี้ยปรับเหลือ 0.5% ต่อปีสำหรับผู้กู้ยืมเงินที่ยังไม่ถูกดำเนินคดีและไม่สามารถชำระหนี้ได้ตามปกติซึ่งทั้งนี้นะครับมาตรการดังกล่าวเป็นของขวัญปีใหม่ที่ทางกองทุนมอบให้กับผู้ที่กู้ยืมเงินนะครับโดยทางกองทุนก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านร่วมกันสู้เพื่อให้ผ่านสถานการณ์โควิดไปด้วยกันนะครับซึ่งผู้กู้ยืมเงินก็สามารถที่จะดูรายละเอียดเพิ่มเติมทางช่องทางการชำระหนี้เพื่อรับสิทธิ์ตามมาตรการดังกล่าวได้ที่ทางเว็บไซต์ของกยศ.นะครับที่ www.studentloan.or.th โดยสามารถตรวจสอบยอดชำระเงินนะครับได้ที่ทางแอปพลิเคชันกยศ Connect หรือว่าจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ทาง LINE บัญชีทางการของกยศที่ LINE Official Account กยศหรือว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์นะครับ 020164888 นี่ก็เป็นคำกล่าวของผู้จัดการกองทุนนะครับก็เป็นของขวัญปีใหม่สำหรับปี 2565 ของทางกยศนะครับนำมาแจ้งกับพี่น้องประชาชนได้รับทราบกันและต้องกราบขอบพระคุณข้อมูลดีๆจากทางกยศมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆมีประโยชน์ต่อไปวันนี้สวัสดีครับ